สวัสดีครับ ผมอูจากร้าน Thai Superphone นะครับ วันนี้เรามาทำการรีวิวโคมไฟฆ่าเชื้อโรคด้วยระบบ UVC กันครับนั่นคือเจ้าตัวนี้ครับ Xiaoda รุ่น ZW2.5D8Y-01 โอ้โห ชื่อรุ่นยาวมากนะ ไปดูพร้อมกันเลยครับ ต่อมานะครับเรามาดูตัวกล่องภายนอกก่อนนะครับ ตัวด้านหน้านะครับก็จะมีนะฮะรูปของตัวโคมไฟนะ มีโลโก้ต่างๆนะครับ QR code นะฮะในส่วนของด้านหลังนี้นะครับก็จะมีวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็บอกคุณสมบัติต่างๆนะเขาบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยในการเปิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีนะครับ แล้วมันจะดับให้เราออโต้นะ แล้วก็ตัวไฟเนี่ยสามารถปล่อยได้แบบ 360 องศา ช่วยยับยั้งเชื้อโรคนะครับ แบคทีเรียต่างๆได้นะครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ พกพาง่ายนะฮะ แล้วก็การดีไซน์ของมันเนี่ยทำให้เราสามารถจะวางได้หลายรูปแบบด้วยนะครับผม ตัวนี้มีแบตในตัวนะอยู่ที่ประมาณ 700 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวโคมไฟจริงๆแล้วมี 2 สีก็คือสีขาวกับสีดำนะครับ ตัวที่เรารีวิวเป็นสีขาว แล้วก็มีบอกชื่อรุ่นนะครับ บอกกำลังไฟต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าในกล่องนะครับ มีอะไรให้เราบ้างนะครับ เปิดมาได้เลยปุ๊บ นี่นะฮะ โอ้ ชึบ เจอโคมไฟของเราแล้วนะครับ นี่ สวยไหม ผมว่าสวยนะ ตั้งได้นะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ในกล่องที่เขาให้เรามานะ ก็จะมีตัวโคมไฟนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่เป็นสีขาวนะ สวยงามนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ ผมเป็นภาษาจีนนะครับ นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร เหมือนนามบัตรวิธีการใช้งานนะฮะ อีกอันนึงนะครับ แล้วก็มีสายไมโคร USB ให้นะครับ นี่นะครับ เวลาเราชาร์จไฟก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดของมันนะ คราวนี้เรามาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ย ด้านหน้านะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับในการเปิดปิดเครื่องนะครับ หยุดการทำงานปุ่มเดียวเลยนะครับ และเจ้าตัวปุ่มตัวนี้นะครับ ก็ยังบอกสถานะนะครับของไฟด้วยนะ เวลาเราชาร์จไฟนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีนี่ฮะช่องเสียบสายไมโคร USB นะ และมันมีสติ๊กเกอร์บอกนะครับคำเตือนก็คือ เวลาที่เราใช้งานนะครับ เขาแนะนำว่าอย่าไปจ้องที่ตัวหลอดไฟ เวลาที่ไฟเปิดรวมถึงอย่าไปอยู่ใกล้นะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังของเรา แล้วก็ดวงตาของเรานะครับ ผมแนะนำนะว่าควรที่จะเปิดนะครับ ทิ้งเอาไว้ในห้องที่เราไม่ได้ใช้งานหรือเวลาที่เราไม่อยู่นั่นเองนะครับ และผมแนะนำเพิ่มเติมนะว่าเวลาที่เราใช้งานเสร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องนอนห้องครัวต่างๆเนี่ยเราก็เปิดหน้าต่างนะครับ เพื่อให้ลมเนี่ยมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกมากขึ้นนะครับผมด้านบนนะครับก็เนี่ยดีไซน์เป็นเหมือนโคมไฟนะ เป็นเหล็กนะเนี่ย และในส่วนของคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้นะ ก็ช่วยยับยั้งนะครับ เชื้อโรคนะครับได้ถึง 99.99% รวมถึงตอนนี้ที่ฮิตหนักเลยนะครับ ก็คือฆ่าเชื้อโควิดนะครับ ใช้อบพวกตัวหน้ากากผ้าหน้ากากที่เราใช้งานเนี่ย เวลาที่เราซักเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้เราทำการกดปุ่มเปิดเครื่องนะครับค้างไว้นะครับ จนไฟสีฟ้ามันขึ้นกระพริบแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันยังไม่ติดขึ้นมาทันทีนะ มันจะค่อยๆกระพริบกระพริบกระพริบนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยมันจะติดให้เราออโต้ ซึ่งทำไมมันถึงออกแบบมาแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันอยากให้เราพอเปิดปุ๊บเนี่ยให้เรามีเวลาในการเดินออกจากห้องหรือว่าออกไปจากจุดที่เราจะวางนั่นเองนะครับ ส่วนการปิดนะครับ มันจะปิดให้เรา auto ทันทีที่มันหมดระยะเวลาคือ 30 นาที หรือถ้าใครต้องการให้มันปิดก่อนก็แค่กดปุ่มปิดอีกทีหนึ่งแค่นี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น item อีก item หนึ่งเลยนะครับ ที่จำเป็นนะช่วงเวลานี้เลยนะ เพราะว่าไวรัสโควิดเนี่ยน่าจะอยู่กับเรานะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าถึงปลายปีนี้นะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานตัวนี้เนี่ยต่อไปได้นะครับ ไม่ว่าจะมีไวรัสหรือไม่มีไวรัสนะครับ เพราะว่ามันสามารถฆ่าเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้ด้วยนั่นเองนะครับ และสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจสั่งซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้จากลิงก์เลยนะครับ หรือใครต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะ inbox นะครับเข้ามาสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line แอดนะครับก็ search คำว่า Thai Superphone ได้เลยนะครับ Line แอดอย่าลืมเติม at sign ด้านหน้านะครับ และสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ดูคลิปแล้วถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ช่อง YouTube Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เป็นไมโครโฟนได้ด้วย